ชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่ง เริ่มต้นด้วยความหวังที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ แต่จบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันหวนกลับ แสงเดือน ชาวนาสาววัย ยี่สิบแปด ปี ผิวดำแดด มือหยาบกร้านจากชีวิตกลางทุ่งนา เธออยู่กับเต้า สามีที่รักและซื่อสัตย์และลูกชายวัยสามขวบ ชีวิตเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความลำบาก รายได้จากการทำนาวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท พอแค่ประทังชีวิต ไม่มีเหลือให้เก็บ ความฝันว่าสักวันจะหลุดพ้นความจน วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อแสงเดือนเจอลำไย เพื่อนสมัยประถม ลำไยนั่งรถเก๋งใหม่ ใส่ทองเต็มตัว ดูมั่งมีผิดตา แสงเดือนนานมากแล้วที่ไม่ได้เจอ สองสาวกอดกันแน่น แสงเดือนมองเสื้อผ้าขาดเก่า รองเท้าแตะของตัวเอง ด้วยสายตาอิจฉา ลำไยรวยจัง ลำไยยิ้มตอบ พี่ได้ผัวต่างชาติ เลิกกันแล้ว ตอนนี้พี่ทำธุรกิจส่งคนไปทำงานต่างประเทศ แต่สิ่งที่แสงเดือนไม่เคยรู้ คือลำไยไม่ได้รวยจากสามีต่างชาติ เธอรวยจากการหลอกคนไปทำงานผิดกฎหมายในต่างแดน ถ้าแสงเดือนอยากรวยเหมือนพี่ พี่ช่วยได้นะ ลำไยกระซิบ ไปต่างประเทศ เดือนหนึ่งห้าหมื่นแปดหมื่นเลย คำพูดนั้นฝังหัวแสงเดือน แปดหมื่นนั้นมากกว่าทำนาทั้งปี คืนนั้นแสงเดือนไม่หลับ หยาดเหงื่อและน้ำตาไหลเมื่อเห็นลูกหลับในมุ้งขาด เต้าสามีนอนอ่อนแรงจากการทำงานหนักที่ไม่จบสิ้น พี่เต้า หนูอยากไปทำงานต่างประเทศ เธอสารภาพกับสามี อะไรนะ เราอยู่กันดีๆ ทำไมต้องไป เต้าตอบ ลูกไม่มีนม บ้านรั่ว ไม่มีเงินซื้อข้าว เสียงเธอสั่น เต้ากอดเมียไว้ แต่เราอยู่ด้วยกัน เราจะผ่านไปด้วยกัน แต่แสงเดือนตัดสินใจแล้ว เธอต้องไป แม้ต้องทิ้งทุกอย่างเบื้องหลัง ลำไยพาแสงเดือนไปทำเอกสาร กู้เงินนอกระบบจ่ายค่าดำเนินงาน สามหมื่น บาท จำนองที่นาพ่อแม่ ดอกเบี้ยโหด ลำไยยิ้มมั่นใจ แค่เดือนหน้าแสงเดือนก็จะรวยแล้ว วันที่ต้องเดินทาง ลูกน้อยร้องไห้เกาะขา แม่อย่าไป หนูกลัว แสงเดือนปาดน้ำตา แม่ไปหาเงินมาให้ลูกซื้อของเล่นซื้อน้ำนม นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เธอได้กอดลูก เมื่อไปถึงต่างประเทศ ไม่มีใครมารับ ไม่มีงาน ไม่มีที่พัก ลำไยไม่รับสาย โทรไม่ติด ผ่านไปไม่กี่วัน แสงเดือนถูกตำรวจจับ ฐานใช้พาสปอร์ตปลอม วีซ่าไม่ถูกต้อง หนูถูกหลอก ช่วยด้วย เธอร้องไห้ ไม่มีใครช่วยเธอได้ ชีวิตหนึ่งถูกทิ้งกลางโลกกว้าง เธอต้องติดคุกต่างแดน นาน ห้า ปี ที่บ้านความเงียบกลืนกินหัวใจ เต้ารอเมียทุกวัน ลูกถามหาแม่ทุกคืน เจ้าหนี้มาทวงหนี้ ที่นาโดนยึด บ้านถูกไล่ที่ พ่อแม่แสงเดือนล้มป่วย เครียดจนจากไป เธอสูญเสียทุกอย่างโดยไม่แม้จะรู้ตัว ห้า ปีผ่านไป แสงเดือนถูกส่งตัวกลับไทย ร่างซูบผอม สีหน้าโรยแรงว่างเปล่า แต่ครอบครัวไม่เหลือแล้ว ที่นาโดนยึด บ้านถูกขาย พ่อแม่เสียชีวิต เต้าไม่ได้รอเธอ ลูกชายแปดขวบจำหน้าแม่ไม่ได้ ผมไม่รู้จัก เด็กน้อยวิ่งหนี เต้าแต่งงานใหม่แล้ว เขาต้องเลือกชีวิตใหม่เพื่อดูแลลูก แสงเดือนก้มหน้า รับความจริง เธอเสียใจ แต่มันสายเกินไปแล้ว แสงเดือนเริ่มตามหาลำไย พบว่าลำไยถูกจับข้อหา หลอกชาวบ้านไปทำงานต่างประเทศ มีคนเพราะถูกบังคับใช้แรงงานสามคน ลำไยติดคุก ยี่สิบ ปี ทรัพย์สินถูกยึดหมด แต่นั่นก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้ ชีวิตแสงเดือนพังทลายโดยสิ้นเชิง วันนี้แสงเดือนหาเลี้ยงชีพด้วยการขายของข้างทาง ชีวิตที่ต้องเริ่มต้นใหม่ โดยไม่มีครอบครัว ไม่มีบ้าน ไม่มีที่ดิน บางวันเธอดูแลลูกชายจากระยะไกล แต่ไม่มีสิทธิ์อยู่ใกล้ ลูกมีแม่ใหม่ที่มอบทุกอย่างให้ดีกว่า ความโลภของหนูทำลายทุกอย่าง เธอพร่ำบอกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องของแสงเดือนคือบทเรียน จากคนที่เคยมีทุกอย่าง จากคนที่มีครบทั้งครอบครัว ความรัก ที่ดิน กลายเป็นคนไร้บ้าน ไร้อ้อมกอด ไร้อนาคต เรื่องนี้เตือนใจทุกคนว่า อย่าให้ความอิจฉาบดบังสายตา อย่าให้ความโลภทำลายสิ่งที่มีค่า ครอบครัวที่รักกันมีค่ากว่าเงินทองใด ๆ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินทองหรือสิ่งของ สิ่งสำคัญที่สุด อย่าเชื่อใครง่าย ๆ โดยเฉพาะคำว่ารวยเร็ว ไม่มีงานไหนที่ได้เงินง่าย ถ้ามีทำไมเขาไม่ทำเอง ส่งต่อเรื่องนี้เตือนคนที่กำลังจะหลงเชื่อ ช่วยกันป้องกันไม่ให้ชีวิตใครต้องพังเหมือนแสงเดือน จำไว้ ความสุขที่ยั่งยืนคือการอยู่กับคนที่รักเรา